สวัสดีค่ะ มีรถสภาพสวยๆฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆเดือนละ 7,000 บาทนำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Toyota Corolla altis 1.6G Auto ปี 2015 ค่ะ ด้านในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ Airbag ABS กุญแจรีโมทพวงมาลัย multifunction นะคะ เครื่องยนต์ dual นะคะ ประหยัดน้ำมันสุดๆเลยนะคะ คันนี้ขอฐานเงินเดือนนะคะ ในรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะที่15,000 บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะใครกำลังมาหารถสภาพป้ายแดงนะคะ ขับดีนะคะ ประหยัดน้ำมันนะ แนะนำไปรถคันนี้เลยค่ะ สามารถเติมน้ำมัน E20 ได้ด้วย เอกสารนะคะในการจัดไฟแนนซ์นะคะ ก็จะมีสำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านนะคะ book bank ย้อนหลัง 6 เดือนแล้วก็ใบรับรองเงินเดือนนะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากอย่างที่คิดเลยค่ะ รถมือแรกสภาพสวยนะคะ ไม่เคยติดแก๊สมาก่อนนะคะ body สวยมากๆเลยค่ะ ไม่มีอุบัติเหตุนะคะโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมในการจัดไฟแนนซ์กับแอมได้เลยนะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากอย่างที่คิดค่ะ Toyota Corolla altis 1.6G Auto ปี 2015 ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ 092 505 0858 ติดต่อแอมค่ะ